ป๊าด พี่น้อง ป๊าด ยังไม่ติดของเราเลย โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าดอก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับช่องวาสนาพาลุยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้พ้อกับพี่กับน้อง มื้อนี้ก็เทิงเขาคือเก่าล่ะจ้ะ มาหาเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเห็ดรวมๆ คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เห็ดนาแล นาขาว เห็ดถ่านเนาะ พิกัดเก้าไม้เก้าอุทยานแห่งชาติไทรทอง เขาบังเหย จังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาพ้อกันก็ตรงกับวันที่ 28 แล้วพี่น้อง เดือนกรกฎาคม 2568 ไป เข้าป่าหาเห็ดนำกันค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าหมูจ้ะ เห็ดที่เฮาได้มาก็บ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งพอปานใดเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็มันออกเนาะ นี่ไง จุ่มงามเลย เห็ดหน้าขาว เก็บเห็ดหน้าขาวอีกค่ะพี่น้อง โอ้ ดอกเปื้อน เห็ดนาแล ตะปู เห็ดหน้าแหล่ หน้าเขียว อ๋อ บ่ได้ เห็ดก่อ ว่ามันบ่ยังแหม สิออกอีกติหรือจั่งใด นี่นั่นอีกดอกหนึ่ง กินง่ายๆ อยู่ อ๋อ เวียบได้แต่ดอก หน้าขาว เห็ดเผิ้งจ้ะ เห็ดเผิ้งซาลาเปาพี่น้อง เห็ดถ่านพี่น้อง บ่เอาก็เสียดายเลย มื้อนี้ว่าสิบ่เอา แต่อันเดียว ใส่ถุงยางเอา นี่เป็นเห็ดถ่านน้อย เห็ดถ่าน โอ้ ดอกนี้เฒ่า ก็ตุ่มน้อยๆ ตุ่มเนาะ กำลังออก อีกอันหนึ่ง มีหลายอันอยู่ตัวเนี่ย สาม ได้เห็ดถ่านพี่น้อง เรียกว่าเก็บกองไว้เลย พี่น้อง ป๊าด เอามาจุ่มกันไว้นี่จ้ะเนี่ย เห็ดก่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าดอก ป๊าด เอามากองไว้พี่น้องเลย โอ้ย จุ่มบุ่มเลย เห็ดก่อจ้ะ เห็ดก่อ สุดยอดเลย บ่เคยเห็นมากองคักกองแน่ปานนี้พี่น้องเลย อันน้อยๆ ก็ยังบักหลายเนาะ แต่ว่าสิใหญ่บ่วุ้น
เดี๋ยวพี่น้องจ้ะ เป็นหยังเนี่ย
หน้าแหล่ใหญ่ตัวนั้น
เพีย มันพี่อีกติ พูดอะ
อุ้ย จัดการ จัดการ
เดี๋ยวตัวนี้ก่อน
เด้
มันสิคมเอา
โอ้
พูดอะ
มักแล้วแนวนี้
เนาะ ตัวมันแห้งซะที
แม่น นี่ล่ะ จั่งซี้ล่ะ เอ้ย หมูหวี หมูหวีนี่
งามคัก โอ้ ตัวน้อย
เฮ็ดจั่งใด๋อยู่นำกันเนาะ มันเป็นหวีอยู่ ขึ้นเป็นจุ่มเพิ่น นั่นบ่ว่า บ่ นี่อยู่หัวเข่าเจ้านี่
ว้าย แม่นอีหลี <laughs> ไปยังไม่บ่ถืก โอ้ บ่เห็นเลย เอา ตัวน้อยก็ยังมีอยู่ โอ้ พี่อีกจุ่มหนึ่งเพีย โอ้ หกดอกมันจะเนี่ย
อันนี้คือสงสัยแท้เนี่ย หน้าแหล่ใหญ่
งาม
กัน <laughs> เห็ดหน้าแหล่ใหญ่ โอ้ย ลมซ้ำมัน กระดอกกระเดี่ยแท้ นี่พี่อีกจ้ะ โอ้ มีหมู่อีกบ่เนาะ โอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ จ้า มื้อนี้ เพราะว่าเขตก็เพิ่งได้พ้อกัน
สวัสดีครับผม แต่มื้อเช้าเนี่ย ไปเอาเห็ดกอพี่น้อง โอ้ย สามสี่โฮม
ต่างคนก็ต่างไป ยายวาดก็ห่วงทางล่าง เพราะว่าเขตห่วงทางเทิงก็เลยได้แยกกันไปเนาะพี่น้อง อันนี้เห็ดถ่านที่ยายวาดเก็บ บ่ได้ใส่กะต่าเนาะค่ะพี่น้อง หมานคักหมานเนี่ย สองกะต่าอีกถุงหนึ่ง ออกคักอยู่แล้วเห็ดก็ได้ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ท้ายนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีสุขภาพแข็งแรง ให้โชคให้หมาน ให้พานให้พ้อ นั่งยองๆ นับเอา นับเอาเด้อเงิน ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย ย่างเกือบบ่ออกห้อย เมื่อยคัก